ຫຼັງຈາກທີ່ເຮົາຍົກໂຄງຂຶ້ນແລ້ວ ມື້ນີ້ເຂີຍລາວກະລຸຍຕໍ່ ເຊື່ອມຜູ້ດຽວ ເຊື່ອມຜູ້ດຽວ ເຮັດຜູ້ດຽວມື້ນີ້ ໄລ່ເຊື່ອມໂຄງຫຼັງຄາທີ່ເຮົາຍົກມານີ້ ໃສ່ຕິດກັບເສົາ ວາງແຜ່ນເພດໄວ້ແລ້ວ ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ໃສ່ຂໍ້ກາງ ເພາະວ່າມື້ວານນີ້ຟ້າວຄ້ຽວໃສ່ລົດເຄນ ເພິ່ນຊິໄດ້ໄປທາງໃໝ່ ແລ້ວມັນຄ່ຳ ພ້ອມເພິ່ນໄດ້ຈ້າງມາເປັນມື້ແລ້ວ. ພາຍຸເລີ່ມມາອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງ ໄລ່ເຊື່ອມໃສ່ ພາຍຸມາອີກແລ້ວພຸ້ນນະ ລົມວືດໆມາພຸ້ນລະ ພຸ້ນນະ. ຖ້າເບິ່ງມັນຊິມາແຮງບໍ່ ໄດ້ຍິນຂ່າວວ່າພາຍຸເຂົ້າອີກວ່າຊັ້ນ. ໃບໄມ້ເລີ່ມຕິງແລ້ວ ຟ້າບໍ່ມີແດດແລ້ວມື້ນີ້. ໂອ້ ຢ່າມາແຮງຫຼາຍເດີ ຢ້ານ ຄັນວ່າພາຍຸນີ້ຢ້ານ. ໄລ່ເຊື່ອມຜູ້ດຽວລາວ. ຕອນມຸງພຸ້ນລະກະຊິໃຫ້ເຂົາເຈົ້າມາຈັບຊ່ອຍ. ເຮົາກະໃຊ້ເສົາໃຫຍ່ເລີຍບາດນີ້ ເກົ້າຕົ້ນ. ກະເຫັນພີ່ນ້ອງຄອມເມັນມາໃຕ້ຄລິບກະຫຼາຍຢູ່ ກະຂອບໃຈທຸກຄອມເມັນ ທຸກກຳລັງໃຈທີ່ສົ່ງມາໃຫ້. ກະໄດ້ກຳລັງໃຈຈາກພີ່ນ້ອງຫຼາຍເຕີບຢູ່. ສູ້ຕໍ່ໄປ ລົ້ມໄດ້ເຮົາກະຕ້ອງລຸກຂຶ້ນໄດ້ ຟ້າວລຸກພີ່ນ້ອງ ຄັນລົ້ມແລ້ວຕ້ອງຟ້າວລຸກ. ເອົ້າ ปิดแอร์ยัง
ยังเลยจ้ะ
ไปปิดแอร์ ไป สวัสดีครับผมก่อน ครับผมหล่อกันเร็ว พี่ครับ ມັກອີ່ຫຍັງ ມັກອີ່ຫຍັງ ເລີ່ມເວົ້າເປັນເບິດລະ. ดอกไม้ นั่น ฝนตกแล้ว เห็นไหมน่ะ ฝนตกแล้วน่ะ โอ้ย ทรงผมไหม นอนตื่น ນອນຢູ່ໃນຫ້ອງກັບເອື້ອຍເພິ່ນ ບໍ່ມີອັນຖຽງນ້ອຍນອນແລ້ວ ມັນຮ້ອນບາດນີ້ພີ່ນ້ອງ. ໃນເຮືອນນະ ມັນເປັນໂຄງເຫຼັກ ມັນເປັນກະເບື້ອງ ແລ້ວກະໜ້າຕ່າງມັນນ້ອຍ ມັນເປີດໂລ່ງບໍ່ໄດ້ ອາກາດມັນກະເລີຍຮ້ອນ ກະເລີຍໄດ້ໃຫ້ນອນຢູ່ໃນຫ້ອງແອ. ເອົ້າ ເອົ້າ ດີໃຈພາຍຸມາບາດນີ້. ໝາເດີ້ ຢ້ານເດີ້ ຢ່າເຮັດແມ້ ຢ່າເຮັດແມ້ ຂີ້ດື້ຄັກ ຂີ້ດື້ຄັກນີ້. ໃຫ້ປ້າກັບລຸງໄປລ້ຽງຊະບໍ່ນີ້. ໂອ້ ເປັນຕາຢ້ານແທ້ ລົງມາສາກ່ອນນີ້.
พายุเริ่มมาแล้วพี่น้อง มันพุ่นนะต้นไม้พุ่นก็หักเลยนะ อยู่กลางนาพุ่น ฝนตกแล้วไปเข้าเมื่อเข้าเมื่อ เข้าเมื่อ เอิ้นพอลงมาแม่ฝนตก เริ่มปอกแป๊กปอกแป๊กแล้วพุ่นนะ ต้นยูคา พี่น้องเบิ่งเอารถนี่ขนาดต้นยูคายังล้มเบิดเลย พายุ มันมาต่ำ ฝนเริ่มตกปอกแป๊กปอกแป๊กแล้ว ฝนตกแล้ววันนี้พี่น้อง ฝนตกเม็ดบางใหญ่ พวกน้องนา ฝนตกอีกแล้วพายุเข้าอีกแล้ว อำเภอคำตะกร้าจังหวัดสกลนคร พายุบลมแหง ย่านแต่มันลมมาล่ะ ย่านที่สุดคือฟ้าลมนี่แหละ ตกแล้ว คันตกซื้อๆใครอยู่พอดีอากาศเย็น ตกใส่ต้นไม้ต้นไร่เนี่ย ว่าแต่มันบ่ลมพี่น้องมาอีกแล้ว
ใช่ครับ มันไม่ได้เชื่อมเนี่ย โอ้
มาอีกแล้วมาอีกแล้วคุณนะ
ตาย
อยากเบิด โอ้ประตู ในเงิน แล้วไปปิดตัวปะ
มาอีกแล้วครับ ผมยังไม่ได้เชื่อมล็อกข้อเลยนะครับ พายุมาก่อน โอ้ดะสาดเข้ามาในเฮือน โอ้ เปียกหมดแล้วครับ
พายุฤดูร้อนนี่แหละพี่น้อง แดดพร้อม
ปิดประตูครับ
แดดพร้อมฝนพร้อมคุณนะ
เปียกหมดในเฮือน
เด็กน้อยอยู่ในเฮือน
นะครับมาอีกละ โครงราคาผมยังไม่ได้ล็อกยังไม่ได้ล็อกข้อไว้เลย อันเก่ายังไม่ได้
ไอ้ย่าผิวมันนอกของกัน
ปิวหมดแล้ว
โอ้ยอย่ามา
อันเก่ายังเคลียร์ไปแล้วอยู่ครับมาอีกละ
เฮงเลยเด้อยาน มันตกเมื่อกี้นี่บลมเลยเนาะ
ทางพุ่นได้เชื่อมอยู่ทางหลังว่ะ
มันมาทางทีได้แบบนี้น่ะ
แต่ทางปียังไม่ได้เชื่อมข้อทางหนังไม่ได้เชื่อม หวังว่าคงสิบ่ หงายหลังลงอีก หงายหลังลงอีกก็
ขนาดเที่ยว ไหลเสื่อมเลยนี่เนาะ เมื่อวานนี้ก็ฟ้าวใส่อันรถเข็น
สิไปก็ไปเนาะ
แม่
สิมาก็จากมาโลดโอ้
นั่นน่ะไกลละ มาซ้ำนี้ล่ะแต่ว่ามันมาแฮง
ไปหีบหนีซะ ไปตกมันเขาปลูกให้ปลูกมันเนาะ
ได้เฮ็ดเวียก <laughs>
เปียกวัดเหรอ
ไปแล้ววันนี้คุณน่ะ มาตกใส่ให้เปียกเฮือนซื่อๆเด้ ฝนมันสาดพี่น้องมันลม
เปียกวัด
มันตีไปเบิดพุ่นน่ะ
ตกก็ซื้อใครอยู่มีลมพอนะเบิ่งข้าวเดียวน้ำท่วมเลย แค่10 นาที
มันมาก็ยังสีแล้วเนาะมุบกระท่อมมุบอหย่างลงแต่ว่ามันลมแห้งอันนี้ถือว่าบ่แห้งปานใด
งาน
ไปแล้ว มิซิลี่บัดนี้พี่น้อง <laughs> บ่กี่นาทีได้นี่บ่ฮอด10
เปียกวัด นะเอามาในเพื่อน
นาทีซ้ำ ไปแล้วโอ้ยฝนตกใส่ให้เก็บเฮือนซื่อๆดอกนี่ ของยังพันได้เก็บยังพันได้เคลียร์อยู่
ความวัวยังไม่หายความควายก็เข้ามาแทรก
เก็บของอีกแล้ว
นี่แหละเขาว่า
กลับมาจากประเทศลาวยังพันได้หนังอยู่เด้อนี่พี่น้อง
ความวัวยังไม่หายความควายเข้ามาแทรกนี่แหละ
ยังพันได้หนังยังบ่ได้หยังอยู่พุ่นน่ะ
นางห้ามล่ะ
มาฮอดก็เก็บเฮือนดูเฮือน
ไม่ได้กินเขาสองมื้อแล้วเขาเที่ยงกัน
บ่ได้กินฮอดข้าวมื้อใดก็ได้เคี้ยวใส่ฝาวใส่ โอ้ย ฝนตกเล็กเปียกวันนี้เสื่อมบ่ได้เด้บัดนี้
อะไรล่ะ เชือกไปมัดไปก่อน มัดคอมันเลย
เสือกไปมัดไว้ก่อนที่ยันมันตีลังกา
ได้ห้องรถเคียนอีก
เดี๋ยวสิได้จ้างรถเคนอีก
หลังแล้ว
มีพี่น้องคอมเมนต์มาว่าได้จ้างรถเคนเสียเงินหลายมือละ 7,000 ว่าซั่น อันเพิ่นจ้างมาเฮ็ดเฮือนอยู่แล้วมาทางนี้อยู่แล้วทางผ่านเพิ่นอยู่แล้ว ก็เลย เราก็ได้จ้างตื้มน้อยนึงเนาะ ได้จ้างตื้มใส่น้อยนึง เพิ่นจ้างเต็มอยู่แล้ว โอ้ยไปแล้วฝน ข้าวเดียวพุ่นนะน้ำเต็มเลย ตกซื้อๆใครอยู่ให้ใส่ต้นไม้ต้นหยัง ให้มันเขียวขึ้น
10 นาที
บ่ฮอด10 นาทีดอกเมื่อกี้นี่ ไปละ
เก็บของเขาตะแล้วว่างั้น ตกพ่อบ่ได้เฮ็ดเวียก
ฮะ สั่ง ยามมันฟ้าจังสิละย่านจังสิละ
ตกทั้ง บ้านพ้นเจริญพุ่นก็บ่
โอ้ยบ้านพลเจริญก็มักเห็บตกเด้อสวงอัน
มองเพิ่นปลูกมันปลูกยางพุ่นเพิ่นต้องการฝนพุ่น
กระท่อมเฮาลงนี่กับอันมือเฮามาน่ะ มือเฮามาแต่ประเทศลาวน่ะ มักเห็บตกได้เป็นกะละมังพุ่น เอาไปซะบัดนี้
น้ำไหลจากเลยบัดนี้
ได้เก็บข้าวเก็บของได้เฮ็ดแนวใหม่บัดนี้ โอ้ สบายดีสวัสดีครับผมก่อนครับผมก่อน นี่ครับผมป้ากับลุงก่อน
ครับผม
ครับผมทำยังไงมือน่ะครับผมก่อน
ครับผม
ครับผม พายุพาดไปแล้วเราเล่นน้ำกัน
เขาเล่นน้ำ
ตอนนี้เปิดน้ำเต็มสาได้แล้วได้พี่น้อง ตอนนี้เพียงอันนี้LT แล้ว
นี่ไงโคดมัด
นี่มาดันเนี่ยปากกำลังวนมานะ ตอนนี้เขาเปิดน้ำใส่เต็มได้แล้วค่ะยังเริ่มมัน เริ่มสูงขึ้นแล้วยืดขึ้นแล้ว โอ้ หนาววะ
แม่ผม
โอ้อาสัน
แม่ผมติดกีบผมติดกีบ
พ่อ เดินพอมาเล่นน้ำไหม พ่อเล่นน้ำ มา เมื่อกี้บอก
แล้วก็ติด
พ่อเล่นน้ำบ่เดี๋ยวตั้งกล้องให้กันเด้อ พ่อเล่นน้ำขาใหญ่หนึ่งสองสามมุด มุดนะ
แม่รู้ว่าอะไรยังมุดน้ำกับน้องเลยล่ะไปกิน ของใครนะ
เออพอนี้มาเล่นน้ำไหม
เล่นน้ำ
พ่อเล่นน้ำ ให้ป้ากระลุงคนละคนขี้ดื้อนะ
พี่ดำน้ำ
โอ้โห ขี้ดื้อกับป้ากระลุงเอิญป้ากระลุงเล่นน้ำนะแม่เอิญก่อน
บึ้งเล่นน้ำ
ฟังแม่เมา ป้ากับลุง หันมาก้อนแม่จะให้เล่น มาเล่นน้ำ
เล่นน้ำ
ครับผมครับผม ครับผม ระวังเด้อระวังเด้อ
พี่ดำน้ำปะหนึ่งสองสาม
โอ้เฮ็ดมาเป็นอย่าเฮ็ดไอ้ เอาน้ำ อันนี้ดื้อ
พี่ดำน้ำอีกปะดำน้ำอีกปะหนึ่งสองสาม ดำน้ำหนึ่งสองสาม ดำน้ำหนึ่งสองสาม
แม่อุ้มแม่
ดำน้ำ
บ่เฮ็ดบ่พาน้องเฮ็ดน้องดำบ่เป็นทีเหรอ น้องบ่ได้เฮ็ดเป็นเลย เฮ้ยป้ากับลุงมาเล่นทำไมคะ โอ้ยลอยน้ำแล้วครับป้ากับลุงคุณน่ะ คุณน่ะ ใครยังลอยน้ำแล้วครับป้ากับลุง บ่เฮ็ดบ่เฮ็ดมันกระเด็นเนาะ ถึง โอ้ พี่ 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 อย่าเด้อตกเด้อตกเด้ออย่ามาเด้อพี่เอาเจ้าเนาะ
เด็กเด็ก
เห็นว่ามันปิ้นดำน้ำให้พวกเด้อ
แล้วก็จะ
จับเอาน้องจับเอาน้อง
พี่แอนจะดำน้ำเลย
บ่เฮ็ด
บอจำไม่น้ำเพิ่ม
เบิ่งเด้อแม่ดำน้ำเด้อ
หนึ่งสอง
สาม อุ้มนี่ หนึ่งสองจ้ำเอิ้นป้ากับลุงไหมกดมือไหม อุ้ยเย็นเด้ป้ากับลุงอ่ะดอย เย็นจังเลย อย่าเด้อ ไปเล่นพุ่นเด้อ LT เด้อ มันยังตื้นเด้อ น้ำโคกหนองนาเย็นครับ เย็นเจี๊ยบ เย็นเจี๊ยบ ครับ ไปกับลุง โอ้ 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 จักเทื่อละเล่นน้ำนี่ อยากมุดน้ำ หันมุดบ่เป็นค่ะไง อะ เกาะอยู่นี่แม่มุดให้เบิ่งเด้อ หันหน้ามาเบิ่งแม่ ที ที เอาออกไหม
ที
ที ที ที เกาะนี้ลูก เกาะนี้ ถ้าเบิ่งเด้อแม่ดำน้ำเด้อ
กับ
หนึ่ง
หนึ่ง สอง สาม
อยากมุดน้ำนะมู
ไอ้อ้วนอยากมุด
หนึ่ง สอง สาม
ได้
เย็นปะ อย่าเด้อ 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 เออ ไปกับลุง มาเล่นน้ำครับผม เล่นน้ำครับผม อากาศร้อนๆ มีสระ มีน้ำเล่น อย่าเด้อ ล้มนะ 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 เบอร์ใด ยังมุดน้ำ
นี่
ฮิปโปโปเตมัส
ที่หลังไอ้บ้า ไอ้บ้ามุดน้ำ เดี๋ยว
พูดนะ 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 อยากมุดน้ำ เฮ็ดบ่เป็นนะ
พี่เอามานี่
พี่
ต่อให้
หันหน้ามา สนุกไหมครับ
สนุก
สนุกมากไหม
มาก
สนุกมาก สนุกมาก ขะไงวะ เอาเบอร์นะ นับพร้อม นับพร้อม
หนึ่ง สอง สาม
เออนะ <laughs> บ่กล้าเดิน หนึ่ง สอง สาม นั่น นั่น ไอละตบท้อง ตบให้หยัง
แม่ เราจะ
พูดนะ พูดนะ สีดำน้ำแล้วนะ
แม่ เราจะเป็นนางเงือกเลยเด้อ หนึ่ง
พูดนะ สีดำน้ำแล้ว
แม่
ครับผม สีดำน้ำบ่
ไอ้
พูดนะ แม่ พูดนะ
หนึ่ง สอง
สาม อย่างมือฮะ
แม่
จับดีๆ เด้อ
เราจะเป็นนางเงือกแล้ว
ระวังเหลี่ยมเด้อ
แม่ ถ้าเบิ่งเด้อ เราจะเป็นนางเงือก เราจะเป็นนางเงือก
นางเงือกนั่นแหละ
สอง
พูดนะครับ ไปครับ ไปหยังอยู่บุญยามไม่ครับ ถูกบ่ครับ ครับผมก่อน เห็นอะไร ครับผมก่อน
มุดน้ำจังได มุดน้ำจังได
นั่นๆๆ เขาปากแล้วนะ LT อร่อยไหมครับ อร่อย แซ่บบ่ แซ่บบ่ลูก เงยหน้าขึ้นเบิ่งดู แซ่บบ่ แม่ถามมา แซ่บบ่นี่นะ แซ่บบ่ แซ่บ อาบน้ำแล้วละบ่ เอ๊ะ อาบน้ำแล้วละครับ มึงละอาบน้ำใส่เมื่อกี้นี่ แปมใส่ ฮะ แปมใส่
โดด
โดดเลยบ่ โดดเลย เย็นบ่
เย็น
พากันนั่งกินขนมให้กำลังใจ นั่งให้กำลังใจไผ
พ่อ
ให้กำลังใจพ่อนี่ เอิ้นพ่อเบิ่งดู
พ่อ
พ่อ พ่อนี้
พ่อ
พ่อนี้
พ่อนี้
เฮ็ดอีหยัง
อีหยัง
กำลังเว้า ให้กำลังใจครับ
เฮือนเฮา
เฮือนเฮา โอ้ เฮือนเฮาบ่ เฮือนเฮาบ่ นั่งให้กำลังใจพ่อนี่ นางเอกน้อย เล่นน้ำสนุกบ่
สนุก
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 สนุก สามแม่ลูกนั่งให้กำลังใจพ่อนี่ครับผม แซ่บบ่
พี่ มันมีไข่มุกพร้อมนะเนี่ย มันมีไข่มุก
ผู้ใดก็แลเอ็นเอ็น เล่นแต่น้ำ อยู่เฮือนก็เล่นน้ำมื้อหนึ่งสองรอบสามรอบ เป็นหยังล่ะฮือนะ
บ่ ของใหม่ของมัน
เออ ของ LT ก็มี มีคือกัน เช็ดปากได้ไหม ย้อยปอกๆ อยู่นะ แพงอยู่อ่ะมึงเนาะ แพงอยู่ นี่นะ โอ้ย เช็ดปากก็ได้ บ่เฮ็ด บ่เฮ็ด เอากางเกงเช็ดปากได้เดี๋ยวนี้ ดูดกิน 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 เบิ่งน้องกับเอื้อย ไข่มุก เว้าเบิ่งดู
ไข่มุก
ไข่มุก น้ำปั่น ไข่มุก โอ้ กินอันใหญ่เลยแม่ ค่อยๆ แม่ เด้อ อยากกินไข่มุก เด้อ ย้อยบ่ละ เช็ด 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 อีขี้แอะ ขี้แอะ บ่เฮ็ด โนโน โนโน ขี้แอะ ขี้แอะ หาก็มีแดด พายุมาแป๊บเดียว ฝนตกใส่ให้อันเหล็กเปียกซื่อๆ สามแม่ลูกเฮานั่งให้กำลังใจสามแม่น้องบ่ ไปทางใดนี่ คือบ่ได้เอาน้องมานำบ่ <laughs> เพิ่นถาม บ่ได้เอาน้องมานำบ่ คันว่าไปนั่นไปนี่เมือบ้าน บ่ได้เอาน้องมานำบ่ ว่าซั่น LT กินอะไร กินน้ำปั่นครับ บอกเบิ่งดู แซ่บบ่ แซ่บบ่ เบิ่งดู แซ่บ <laughs> นั่งให้กำลังใจพอ เย็นวะ
เย็นฟัน
เย็นฟัน นางเอกน้อย กะขอบใจทุกคอมเมนต์ ทุกกำลังใจ ที่ส่งเข้ามา เอาฝากช่องก่อน อย่าลืม กดติดตาม เอาเร็วๆ กดติดตาม ช่องแม่ปิ่นและน้อง TL LT ด้วยนะครับ สวัสดีครับก่อนเร็ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดี สวัสดีครับก่อน ครับผมก่อน
ครับผม
ครับผม บ๊ายบาย บ๊ายบายเร็ว พี่TL บ๊ายบายล่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย โอ้ ยังแซ่บอยู่ โอ้ ยังแซ่บอยู่
บ๊ายบาย
โอเค บ๊ายบาย